มันคือมืดนะ ขาวจั๊วเลยทีนี้ ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเลย
ประธาน เอ็ม
ถ้ามันบ่มีก็ไปตาม มันต้นที่สวย ไปเอามาปลูกใหม่
อันนี้เกี่ยวไหมนี่บอ
อะไรคุณ
ไปไทย ไทยพูดมากันนี่ หันหน้าได้ไหม หันไปตัวนะ
ขึ้นมาเลย เพราะว่าเฮาบ่กล้าไปเทียบบารมีเพิ่น
เดี๋ยวค่อยเปิดไปหน้าโรงเรียน เดี๋ยวค่อยเปิด หาคุณไหม หนูถือขันไว้รับบริจาคระหว่างทาง กับทีมงานอยู่นะ หาเพื่อนให้แล้ว มาต่อไม้ครับ มาต่อไม้ตรงนี้เลย หาหนังสือถือต่อไม้ เย็นๆ ก็ไปรอรับขันบริจาค ย่างหาแพรแล้วมันน้ำเพื่อนเด้อ
สาวสวยแห่งห้วยปลาขะ อันนี้ก็แก๊งสาวสวยห้วยปลาขะ
ถ้าคนบ่อยู่กะ
รอใครเหยียบขี้หมาเนี่ย ใครเหยียบขี้หมาเนี่ย ตายแล้ว
ทีนี้ตั้งแถวดีๆ
รอบที่หนึ่ง ครบสามรอบแล้วเดินทางไกลสบายครับทีนี้ จะได้อีกหนึ่งรอบ รอบที่สอง อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง กำลังถ่าย
ก่อนที่จะถวายเทียนพรรษานะครับ แล้วก็ร่วมทำบุญวันนี้นะครับ
พุทธัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมัง อภิปูชยาม อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโม
โม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สาตกานิจะ
สาปกานิจจะ
เทยะ
ตยะ
ธัมมานิจะ
ธัมมานิจจะ
สัพพะ
ปุสังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความ
เชิญ นักบินเก้าเนี่ย พอดีคณะครูและผู้หญิงนั่นก็นะครับ ไม่สะดวกเท่าไหร่ ครูไปเอาถ่ายรูปกันนะครับ ครับ พี่ประธานของพวกเราก็พาทำพิธีนะลูกนะครั้งแรกก็อาจจะมีติดๆขัดๆนะครับ ให้พวกเราจำไว้ว่าทุกอย่างต้องมีครั้งแรกนะครับ นะก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับ
ครับ